ทุกคนครับวันนี้ผมมีเรื่องราวประทับใจมาเล่าให้ฟังกันครับกว่า10ปีนะที่ผมทํางานร่วมกับคุณเชนมาที่บริษัทอมาโดเนี่ยฮะไม่เคยขายน้ํามันงาดําสกัดเลยสักครั้งครับจนเมื่อ2อสเดือนที่แล้วฮะอะไรที่ไม่เคยก็ต้องลองเป็นครั้งแรกครับปรากฏว่าหมดเป็นพันสายภายในออนไลน์เด้อครับจนเจ้าของแบรนด์บอกว่าเฮ้ยขอเบรกก่อนนะฮะขอไปปรับทับเพิ่มกําลังการผลิตก่อนและวันนี้พร้อมนะฮะไปพบกับคุณเชนครับสวัสดีครับพี่จอร์แดนครับสวัสดีดทุกคนนะนี่สารภาพตามตรงเลยนะสิบปีเต็มเลยเพรณา อยู่ว่าเอะสรุปมันดีไม่ดีนะเพราะว่ามันมีแบบว่าตักกินดิบๆบางคนก็บอกว่าเยอะไปนะพอเป็นเม็ดเป็นแคปซูลเป็นอะไรเออ้อตกค้างตรงไหนสังเคราะห์ตรงไหนแต่ทีนี้ครับแบรนด์ไมโตเขาทําเป็นซอฟต์เจลหรูๆแบบนี้เลยนะครับภายใต้โรงงานสมุนไพรพี่จอหนสารคือต้องมองตรงนะว่าการทำซอฟต์เจลเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าเกิดว่าทําไม่เก่งนะครับเม็ดมันจะแฟบไป<ม>บางทีมันก็จะอูมไปสั้นไปอะไรต่างๆนะครับแต่อันนี้ครับเรียกว่าเน้นๆเลยแล้วมีน้ํามันธรรมชาติถึง7ชนิดนะครับซึ่งตัวนี้มาในบรรจุภัณฑ ครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเน้นที่งาดาก่อนเลยงาดำเนี่ยเขาถือว่าเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติพี่จอรนสันตัวนี้เนี่ยมังสวิรัติทานได้นะครับเพราะว่างาดำนะครับเขาให้แคลเซียมสูงแล้วยังมีงาขาวอีกนะซึ่งให้แคลเซียมสูงเหมือนนมเนี่ยกินไป6แก้วอะแต่เวลาเราได้กินนมไปทําไมท้องอืดท้องเสียบ้างนะครับอ่ะอันนี้เรียกว่าเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติแล้วแล้วนอกจากนั้นครับพี่จอรนสันเคยขายกระเทียมดํากับผมใช่ไหมเคยครับตัวนี้มีน้ํามันกระเทียมด้วยน้ํามันกระเทียมก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลอีกนะครับนี่แหละ เขาขายกำไรยังไงครับกาไรของเขาที่ขายเนี่ยก็คือ3ขวดเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าผู้เชี่ยวชาญมีอะไรมานั่งทอกนะสามขวดเนี่ยเขาขายอยู่ที่พันเบาทนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าอ้าซื้อ3แถม2แบบนี้นะก็จะกลายเป็น5ขวดเนี่ยพันเบาทนะหรืออย่างมากเลยดเ,เดิรเดย์นะที่ไม่ใช่พวกเราขายเนี่ยก็จะกลายเป็นซื้อ3แถม3ามพันเบาทเลยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เอาง่ายๆก่อนเลยต่อแรกลดเหลือ99 9, 9กเ่อนเลยจะมาพันเก้าสิบอะไรไม่รู้ตัวเลขมันไม่สวย999กเ่อนเลยซื้อ3แถม3แต่เดี๋ยวเมื่อก่อนนะครับเดี ดูผู้ใช้จริงก่อนครับนี่คือคุณพงษ์ครับเขาเรียกว่าเกษียณสําราญที่ไม่แท้จริงพอ60ปีครับโอ้โหนะตัวสุขภาพทุกปีเลยครับแต่พอ65ปีเริ่มไม่ไหวแล้วนั่งอย่างเดียวแล้วครับคราวนี้ก็เลยหันมาใส่ตัวเองครับแล้วก็กินไมโตทุกวันทุกวันนี้คุณพงษ์65ปีวิ่งจูดเลยเห็นไหมนะมีความสุขแบบนี้เลยไปวิ่งออกกาลังกายแล้วกลายเป็นแอดดิกอะทุกวันนี้วิ่งจนแบบโอ้ก้ามเนื้อนี่คือลีเลยนะครับอ่ะอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับกินน้ามันงาดาสก ้าแรงอยู่แล้ววันนี้1นึ่พันสายกับมาอีกครั้งหนึ่งแต่กี้พี่จอร์แดนบอกพันสายใช่ไหมวันนี้มันจะเป็นพันสายที่เร็วกว่าครับเพราะว่า3แถม3ามเก้าเเป็นออนแอร์แรกครับแต่วันนี้ครับสแถม4ไปเลยเป็นเจ็ขวดเก้อบาทโทรมาเลยครับที่1นึ่งหรือแอดไลน์มาที่แอดอามาโดนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยตกขวดละ142่อบบาทเท่านั้นเองนะครับเจ็ดขวด9ก้าบาท โทรมาตอนนี้เลยนะครับที่1451หรือแอดไลน์มาที่แอดอามาโดนะฮะเจ็ดขวดเน้นๆแบบนี้นะให้ดูทีเดียวอีกทีหนึ่งพี่จอนสันนะกล้องตัดกลับมาครับนี่ให้ดูเขาใส่เม็ดแพงๆอย่างนี้เลย,ยเห็นไหมเนี่ย เป็นเม็ดซอฟเจลแพงๆอย่างนี้เลย30เม็ดนะ1ขวดคือกินได้1เดือนนะอันนี้เนี่ยเป็นโปรแกรม7เดือนนะไม่ใช่ของใกล้หมดอายุนะครับ7ขวดนี้เพิ่งผลิตใหม่ทุกขวดด้วยนะครับเก็บได้2ปีเลยนะครับ7ขวด999บาทรีบโทรมาก่อนตอนนี้เลยนะครับที่1451หรือแอดไลน์มาที่แอดอาร์มาโดนะครับแล้วสมาชิกพี่จอร์ชนมีลดราคาจังๆเลยไหมครับแน่นอนครับจังๆแน่นอนใครมีบัตรสมาชิกอาร์มาโดการ์ดใบนี้นะครับรับสิทธิพิเศษส่วนลดเพิ่มอีก100บบาททททััันนีีคร้้งเเซตหลือแค่8 9 ใช่<า><ก>แล้ว<ง>นะพูดไปก็อยากจะหยีดแกมตัวเองไปเห <c oughs> มือนเขียนราคาผิดนะจริงๆแล้วเนี่ยต้อง949บาทแต่วันนี้ไหนๆพี่จรสรรบอก899บาทแล้ว <c oughs> เอาไปเลย <Wow. S 2> วันนี้เจ็ดขวดลด1 0งด้วยสําหรับสมาชิก3ล้านคนทั่วประเทศนะครับ899บาทก็ได้7ขวดเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกอมาโดการ์นะครับเจ็ดขวด999บาทเนี่ยก็โอ้โหไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะครับวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่1451หรือแอดไลน์มาที่แอดอมาโดทำไมต้องย้ำขวดละ102บาทรู้ไหมพี่จรสรรอันนี้เข้าไปทุกแอปพลิเคชันเลยนะท้้าใหเซร์ แต่ยิงทิ้งจองสิทธิ์ไว้ก่อนให้เป็นหนึ่งในพันสิทธิ์ก่อนรับรองไม่เสียใจแน่นอนครับไปเซิร์ชในแอปพลิเคชันไหนก็ตามครับจะเห็น300บาท260บาทแต่หยิบมือถือตอนนี้ครับเรียกว่าส่งถึงบ้านง่ายๆขวดละ1้2บาทด้วยการโทรเนี่ยครับเขวดนะครับ999บาทโทรมาก่อนเลยนะครับที่1451หรือแอดไลน์มาที่แอดอามาโดนะฮะแล้วนอกจากนั้นพี่จอนสันเขาบอกว่าน้ํามันธรรมชาติ7ชนิดยังไม่สะใจครับ <c oughs> ขอใส,ส่สารสกัดแอสตา,แ,สตาแซนตินเข้าไปอีกนะอันนีี้้สสะะะะะะใใจจจรรริงๆคคือออแแบบบ่ไเยยขนนนาดั น้ำตานอนุมุลย์สไลด์นะฮะวันนี้7ขวด999บาทโทรมาที่1451หรือแอดไลน์มาที่แอดอัมาโดนะฮะนี่คือการบอกโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายไม่โต7ขวด999บาทโทรมาให้ทันนะครับที่1451หรือแอดไลน์มาที่แอดอัมาโดนะครับรีบโทรครับระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่1ตุลาคมถึง31ธันวาคม2567